พี่สายฟ้า-น้องเกลแต่งชุดไทยจัดเต็มบุกสวนยายหนิงชุลมุนสุดๆ ยายร้องลั่นหลานๆบุกสวน ครัวยายหนิง EP 103 เป็นอีกหนึ่งเทปสุดพิเศษ เพราะคุณยายหนิงได้ต้อนรับสองหลานรัก บ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์อย่างพี่สายฟ้า-น้องเกล ที่มาด้วยลุคชุดไทยจัดเต็ม พร้อมจะทำกระทงลอยแล้ว ซึ่งในคลิปคุณยายหนิงพาหลานๆเข้าสวนไปเก็บใบตองมาทำกระทงลอยด้วยกัน แม้จะดูเหมือนการจับปูใส่กระด้ง แต่เด็กๆก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูถูกอกถูกใจเหล่า FC จนหลายคนเรียกร้องอยากให้ยายพาหลานมาทุกคลิป เรื่องนี้ยายหนิงบอกว่า โอ๊ยไม่ไหวหรอกค่ะ ยายเหนื่อยตายวิ่งตามหลานก็เป็นลมแล้ว คงไม่ได้ทำอะไร